ชื่อ DW เนี่ยต้องบอกว่าข้อจำกัดหนึ่งคือชื่อเขายาวเนาะแต่ว่าถ้าเราอ่านเป็นแล้วเราอ่านจนชำนาญแล้วเนี่ยเราจะสามารถรู้ข้อมูลที่ค่อนข้างครบวงจรผ่านชื่อ DW ได้เลย เวลาผมดูเนี่ยแบ่งเป็น section นะครับ section แรกเนี่ย6ตัวแรกจะเป็นชื่อหุ้นแม่ก็คือ Advance หรือถ้าเป็นปตทมี 3 ตัวก็จะมีแค่ 3 ตัวนะครับก็คือ2ถึง6ตัวละกันจะเป็นชื่อหุ้นแม่บำรุงราษฎร์ก็ BH 2 ตัวปตทก็ PTT 3 ตัว section แรกเนี่ยจะเป็นชื่อหุ้นว่า DW เนี่ยอ้างอิงกับหุ้นอะไร อันนี้ก็สำคัญ แล้วก็ section ถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวเลข 2 ตัวอย่าง 01 เนี่ยนะครับสะท้อนว่าใครเป็นผู้ออก 01 เองเนี่ยบอกว่าผู้ออกคือหลักทรัพย์บัวหลวง ก็จะมีหลายเบอร์ให้เลือกเลยนะครับก็เป็นทางเลือกให้คนลงทุนในตลาดในการเลือกได้ ถัดมาอีกนะครับจะเป็นตัวอักษรจะมีตัว C กับตัว P มี 2 ตัว ตัว C เนี่ยหมายถึงตัว call ส่วนตัว P เนี่ยหมายถึงตัว put ตัว C เนี่ยตัว call เนี่ยมันจะขึ้นตามหุ้นแม่ C หรือ P คือ call หรือ put ขึ้นก็ call ลงก็ put นะครับดังนั้น call กับ put เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมองให้ชัดก่อนลงทุนนะอย่ารีบเกินไปจนซื้อผิดตัว ถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นตัวเลข 4 ตัวนะครับที่สะท้อนถึงว่าหมดอายุเมื่อไหร่ อย่างเช่น 2211 22 ตัวแรกเนี่ยจะเป็นปีที่หมดอายุก็คือปี 2022 แล้วก็ 11 เนี่ยคือเดือนที่หมดอายุคือเดือน 11 แล้วก็หลักถัดไปนะอันสุดท้ายแล้วคือตัว alphabet นะเป็นตัว A ตัว X ตัว T อันนี้เป็นการ run sequence เฉยๆ แล้วก็ DW01 เราเองเนี่ยเราเอาซีรีส์ตรงเนี้ยนะซีรีส์ A ซีรีส์ X ซีรีส์ T เนี่ยมาสร้างให้นักลงทุนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น X ขาซิ่ง A standard นะครับแล้วก็ T คือ time decay ต่ำหน่อยตอนนี้ก็คือภาพรวมในการอ่านชื่อ DW เชื่อผมนะครับอ่านให้เป็นฝึกอ่านให้ชินแล้วเราอ่านอีกหน่อยเราลองปุ๊บเดียวเรารู้ทุกอย่างเลยนะครับยาวเป็นข้อจำกัดแต่ข้อดีของมันก็คือเรารู้ทุกอย่างในชื่อมันเลยนะครับฝึกอ่านให้ชินให้เป็นแล้วคุณจะเทรด DW ได้อย่างมั่นคงขึ้นนะครับสำหรับ episode หน้าเราจะมีอะไรมาคุยกันนะครับต้องติดตามกันนะครับ